ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
เงาะป่า ตอนพิธีแต่งงาน ยอปานบิดาของฮะเนาจัดพิธีแต่งงานของฮะเนากับลำหับอย่างยิ่งใหญ่ ขบวนของเจ้าบ่าวไปคอยขบวนของเจ้าสาวที่ลานพิธีแต่งงานก่อนตามธรรมเนียม บิดาดำเนินเดินหน้า ถัดมาพี่น้อง รองลำดับ เพื่อนบ่าวทั้งสอง ประคองประคับ อายหวยท้อมกับ อายดีอุง เจ้าบ่าวเดินกลางวางสองเพื่อน ไม่คลาดเคลื่อนซ้อนซับ สลับยุ่ง พวกพ้อง ตามพรูเป็นหมู่มุง ไม้มุง มายังที่ทำวิวา เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึกอึกกระทึกเลือนลั่นสนั่นป่าเต้นโลดลากเลือกเลือกตาตบขาขย่งเก่งกอย จับจับปังปังประดังเสียงดังแผ่นดินจะเอียงสุดดอยกวัดแกว่งบอเล่าเป่าลูกลอยถูกนกตกพ้อยแย่งกันพรู ตีกองปะตุงตุงตุงโพลงอีแนะส่งเสียงเพราะสนอหูข้างลิงยิงฟันหูชันชูตุนอ้นอุดอู้ลงอยู่โพรง ระมาดเม่นหมูหมีเที่ยวนี้เร่นเยียงพายนเพ่นไหลพาโยงควายเถื่อนถึกกระทิงวิ่งตะโพงเสือโคร่งโดดพับไปลับตา ครั้นถึงจึงหยุด ที่ลานใหญ่ ใต้ต้น ตะเคียนพร้อมหน้า คอยพวกเจ้าสาว ที่จะมา ต่างคน พูดจา ประสาใจ ทางฝ่ายเจ้าสาว ตองยิบบิดาของลำหับสั่งให้นางฮอยผู้เป็นภรรยาแต่งตัวลำหับอย่างสวยงามแล้วพาเข้าขบวนไปสู่พิธีแต่งงาน เมื่อนั้น ตองยิบ ยินดี เป็นนักหนา เห็นแต่งตัว สอดคล้อง ต้องตา ประคองพาเข้ากระบวน ชวนดำเนิน บิดรมารดา ออกหน้านำ แล้วนาง ลำหับ ดังหงเหิน เพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญ ที่สะเทิน อย่างเยื้อง ชำเลืองแล เหล่ากระบวนสตรี ที่คอยอยู่ ก็พรั่งพรู แวดล้อม หอมแหม ต่างฟ้อนรำทำกระบวน ปรวนแปร ขับร้อง สองแส เดินนาดหน่วย เพื่อนสาวสตรี ที่คอยอยู่ ก็พรั่งพรู แวดล้อม พร้อมหน้า ขับรำทำจริต กิริยา เดินโดยมรคานาดนวย ยามชาย พระพายพัด มารวยรวย สาวน้อยน้อย พลอยแต่งสวย จะไปช่วย การวิวา กำดอกไม้ เต็มฝ่ายมือ บ้างทัดบ้างถือ แย่งยื้อไปมา กลิ่นของใคร หอม ฟุ้งขจร ขอดมเสียก่อน เถิดหล่อนจำ ตกออกกลาด ดาสดา น่าเสียดาย นี่สุดใจ เจ้าของ ดอกไม้ ว่าอย่านะ ฉันไม่ ละ ว่าใครใคร มาลักดม ชมดอกไม้ จะว่าให้ ได้อับอาย นางเงาะแก่ จึงร้องไป ว่าอย่าให้ มันมากมาย ขอเสียเถิด อย่าวุ่นวาย งามจะหาย เหือใคร ย้อยเอ่ย โอ เฮ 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 ชา หน่อยแม่นางก้อยเอ๋ย อย่าทำใจน้อย หน้าตาบูดบึ้ง ยิ้มเสียให้แฉ่ง อย่าแสงมึนตึง ช้าหน่อย แม่นางก้อยเอ๋ย ช้านิด แม่ชื่นจิตเอ๋ย อย่าใส่จริต กระดุงกระดิ่ง ดอกไม้หอมกรุ่น ชุนหรือจะทิ้ง ช้านิด แม่ชื่นจิตเอ๋ย ช้าอืด แม่นางอืดเอ๋ย ตามกันเป็นยืด ยักไหลฟ้อนรำ อย่าให้ช้านัก จักเสียลำนำ ช้าอืด แม่นางอืดเอ๋ย ช้าไว้ แม่ชื่นใจเอ๋ย ระวังอกไหล อย่าให้ปะทะ จะเกิดรำคาญ ขี้คร้านเอะอะ ช้าไว้ แม่ชื่นใจเอ๋ย อย่าแค้น แม่แสนงอนเอ่ย เวียนแต่ควักค้อน ผูกคิ้วนิ้วหน้า ผัดอีกหน่อยหนึ่ง ให้ถึงเวลา อย่าแค้น แม่แสนงอนเอ่ย ชะตา แม่ตาคมเอ่ย อย่าทำเก้อกลม เมียงเมินเคินคุย เหลือบมาสักนิด ขอพิตาสวย ชะตา แม่ตาคมเอ่ย น้อยแน่ แม่กินนอนเอ่ยถึงแล้ว แม่แก้วตาเอ่ย เหนื่อยนักหรือจา เหงื่อตกซิกซิก หยุดพักเสียที ยังมีบทอีก ถึงแล้ว แม่แก้วตาเอ่ย ครั้นถึงลานรีที่ประชุม เห็นคน ชุมนุมสวาย นางคุยเขิน สะเทินหฤทัย ตามบิดา เข้าไป ไม่คลาดคลา